ว้าย
ไปไหนวันนี้บุญสม
วันนี้หาของกินบ้านๆครับ ก็ไหวไปชอบปูแล้ว
ปัวราชการอะเขาบอกอะ
ฮะปูอลาสก้า
จะเอามาเอาไหมเหรอ
ฮะ
ผัดผงกะหรี่
ชีวิตขาด เมียมาเมินต้องเสาะ
นี่
ไอ้อย่างเติมเต็มเติมเต็มให้มันเต็มหน่อย
เห็นหน่อย นี่ห่างเหินกันมาเมินเลยได้คลิปได้
ก็ ห่างเหินกันเมินอ่ะ
ติดภารกิจเนาะ
ติดภารกิจแบบว่านะกะทีมงานเป็นโควิดนี่กะ
นี่ยังอ่ะ
จบ
หายกันหมดแล้วเนาะเดี๋ยวเนาะ
หายกันหมดเรื่องอ่ะ
ไปเอาใหม่เนาะวันนี้
เดี๋ยวคนหนึ่งเอาเดี๋ยวคนหนึ่งเอาว่ะ
นะวันนี้เลยเอาใหม่เนาะ
เอาใหม่กับเดี๋ยวโทรจวนละ
เอ้ยปะเนาะ
ใครมีใจกับตัวแม่ใครมีใจก็เรียกพ่อนะ
เรียกไปเนาะ
เรียกไปไป
ไปเดี๋ยวไปพอมันจะได้ก็ปะเนาะ
เจาะวัตถุดิบ ว่า
กลางตรงมั้เนาะ
กลางโต้งวะนะของกินเมืองนั่น ป่าเฮ้ย นั่น
มีบ่สม โอ้ เสียงโจ๊กโจ๊กแจ๊กหรอ
โอ้ยป่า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 
ไหนเนี่ย
ว้าย
เฮ้ยไปเยี่ยนไปเยี่ยน
งู
ฮะ
งู
แม่นวะ
งู
ไปเยี่ยนไปยะ
งู
ไปเยี่ยนสมเอ้ย
งู
ไปเยี่ยนไปเยี่ยนเอา <laughs> คนหายมาของงูเอาเลย
ไปละไปแล้ว
โอ้
เฮ้ย งูได้แหละ
ไปไหนพอแล้วอ่ะ
โอ้เหือนะ
แล้วมันได้กี่ตัวอะไรเด้อ
ได้หลายอยู่
พอก่อน
ปออยู่
พอแล้ว ฮัลโหลปู阿拉斯ก้า
阿拉斯ก้าด้วยแผล
นี่
เนี่ย
นี่เนาะนี่เนาะ
สุดยอดสุดยอด
ไปไหนมา
ไปตามคำสั่งเมีย
ฮ่ากลัวน้ำเหลือเมียเนี่ยกลัวขนาดเนี่ยคนเนี่ย
โอ้ไฟมันมีให้บ่ฮู้นะ <laughs>
ฮักกิมออกก่อนกะ
ฮะ เอี่ย ใจกะ
แข็งแรงเฮ้ย เรียบร้อยนั่นกะ
ปูไตปูไตปูไต
ไปไหนเนี่ย ก็มันขนาดนั้นเลย ฮะ แบ็คกราวด์ท้องฟ้าสวยเว้ย
อะไรไปกลางท้องฟ้าก็ปุ๊
โอ้ท้องฟ้าสวยไอ้ตรง
ก็ลงมาก็ลงมา ท้องฟ้านี่
อันนี้มันปุ๋มอันนี้มันปุ๋ม
ท้องฟ้า
จังเหงา อ่ะใส่เป้ง อันนี้เขาจะไปแยกยังปูใหญ่เนาะเพราะว่ามันเป็นปูกับบ้านห้อง
ปูพระราชทาน
พระราชทาน หรือปูขังเนาะบ้านเขาเนาะห้องปูขัง
ถ้าเป็นคนไทยนะ มันจะโวยวายขนาดอะ
คือ
มันขังไง
จังเหงา
แต่ละอุนักเลย
อ่ะใส่ละใส่ละใส่ละเอาใจคลุกเอาใจคลุก เดี๋ยว นี่เอาลงมาจับอันนี้คือตั้งใจมั้งเหรอ
โอ้มันเป็นแผน
นี่
ผมมีเชฟมิชลินอะ
เนี่ยโอ้โห
เขามีเชฟดีสโตนอะ
ใส่หน่อยปะใส่หน่อยปะ
เขาเป็นเชฟดีสโตนอะ
อ๋อนั่นมิชลินอันนี้ดีสโตนเนาะ
<laughs> เชฟ ถูกหน่อย
ยังถูกรู้นะดีสโตนแน่ ทำเซียนเหมือนเรียนมา
เอาแตง
ตำซี สักกลึบสักกลึบ โอ้โหนี่ท้องฟ้าสวยตรงสีมันท้องฟ้ามัน สวยอะ
คือขี้หมายพายุจะเข้า
ก็ <laughs> แดงพลึง อ๋อ ตอนนี้กระทะก็ยังมาห่อนตัวได้
เขาบอกอ้วนกะผมกลัวอ้วนกะ
มันไปโกบอะไรก่อน ปกติถ้าเป็นปูทะเลนี่มันจะไม่ต้องคลุกก่อนเนาะฮะตรงเนาะมันต้องทอดก่อนเนาะ
ครับ
นี่จะไปทอดเพื่อมันกรอบ
โอ้เป็นก้อนอุ้มลุ้มมาดูนะครับ
นี่โอ้ใจเย็นกะเอาแบบลงแบบ คำตัวกะทำเป็นมาเคยเมียใจตลอดเลยกับเขาอ่ะ
นึ่งเข้าพุ่น สองรอบเลย
สองรอบอ่ะ
แบบนี้เนาะ
น้ำมันหมูนี่มันหอมเลย น้ำพริกเผา ตาแม่ประโยชน์หูคุด ตายก็เนี่ยไปซื้อลูกอุ่นมา
แต่พระบิดาอ่ะ
<laughs> ตัวไข่ตัวมันเนอะนี่นะ มาตั้งใจเนาะเล่นแก๊ส
เล่นแก๊สหน่อย
นี่ เอาเข้าไป จะได้กินวันนี้ไฟนี่
ทานทั้งหมดสมัยพระเจ้ากบิละ
โอ้ โห
ครับ
นี่
น้ำพริกเผาครับใส่สองจ้อน
ของเจ้าเนาะพอดีพอดีเนาะ
ความเข้มข้น ใส่ของที่ทุกคนชอบ
ไอ้ยา นี่ครับ กินที่คุ้นเคย
คังคุใบ ผงคังคุใบนะครับใส่ลงไป1ถุง
นี่
3ใส่ไปเลย
เอาไปเลยครับ โอ้โหลงหันไปกึ่งเกณฑ์แล้วผมหันอยู่อ่ะ เสียงยังอ่ะ
ช่วงนี้ฝนใกล้ตก อึ่งห้อง
เออ ไอ้เหี้ย ดูสีมันครับผม
แล้วต่อไปก็เป็น นี่
อย่างเลย
นม
ไปใจได้ก่อนไปใจว่ากินมันเอาไปใส่ โอ้ปวดเข้า
เนี่ย
นักกะบ่
นี่ทำไม
โอ้
นี่วะ
โหละ
การทำอาหารเชิงชิบหายนะครับ
อยู่บนดอยมันมีปูทะเลกินปูนะ เนาะ คุณหอมจีนมีนี่ครับพี่
ลงแล้ว
อึ่งอ่างห้องแล้ว มันไม่อยู่เต็มแน่นอนอ่างตัวนี้เนาะ
โอ้สมเงียบลูก
จับได้สวมตัว
คุณถม ถ้าว่างขอมาเป็นเบื้องหลังกับ ดูครับเบื้องหลังครับผม โอ้โห ทำกินประจำครับผม แต่ตัวนี้เป็นครั้งแรกวะ
แม่ครั้งแรก
โอ้ครับพี่ โอ้กะโค
ไม่ต้องใส่ผงชูรส
โอ้ละ อันนี้เฮากินนี่เฮาจะบ่ใส่ผงชูรสเนาะ นักเหมือนกันเนอะนี่เนาะ โอ้โห
ใส่ไปเถอะ แกงเขา จะรออย่าง
รอน้ำหวานอะ
อันนี้มาใส่กันกะ อ๋อ เดี๋ยว ให้มันหวานก่อนเนี่ย
โอ้โห ปอ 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 จะหวานล้ำ
เชฟแต่ละคนนี่ แนวฮอนอะ กระทะไหม้กับร้อนๆ
มันต้องมีสาบกลิ่นกระทะไหม้กันถึงจะอร่อย
ดูสีครับ มาจากเนี่ยเสียงนะ
พริกว่าสูงพริกไหม
เมาแล้วครับผม คือถ้าง่วนก็คือมันแบบรู้สึกมันจะบ่เป๋นน้ำมันเนาะตรงเนาะ มันเป๋นน้ำแล้วเขาก็จะใส่พริกนี่ ผักกำปืน
ก็คือปืน
ถือปืนนะ
เรียบร้อย
ผักถือปืนนะ เออ ได้เว้ย ผักถือปืน
ควันนี่เนาะเนี่ย
โอ้โห
โอ้ บันไดไอ้นี่
ดูครับผม ดูครับ ดูสีครับ อื้อหือ
เริ่มแรกเริ่มนึ่ง เริ่มนึ่ง
บ่มีก๋านจิ้มตวย
จิ้ม เจือนี่ก็กินได้ผมเลย
โอ้โห ถ้าผมก็บ่ได้กิ๋นตวยมั้งอะ
ผมมันได้กิ๋นตวยคุณเนาะ
นั่นเถอะ เดี๋ยวถอดขีดให้มึงดูก่อน
ไอ้แม่ตัวเนี่ย เรียบร้อยครับผม
ไปเรื่อง เรื่อง
นี่เลยครับผม โอ้โห ไปไหน เรียบร้อย
ร้อย
เอายกโชว์หน่อย ยกโชว์หน่อย เอายกโชว์หน่อย ยกโชว์หน่อย โอ้โห รับรองว่าอร่อยแน่นอนเนาะ ตี้ไหนเนี่ย ตัวไปเก็บ <laughs> โอ้โห
เนี่ย บม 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 อ้ำ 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 วนไปแล้วครับ
วันไหนกำมั้ง
ครบแห้งๆ
กำเนื้อ
ครบแห้งๆ อะ
มันใส่อะไรพริกอะ ถ้าไอ้ตงอุ้ยนะ ผมใจ ไอ้ตงแห่ฟอร์มาลิน
ซื้อมาก็เอาไปใส่เหล้าเนี่ย โซดา
มันออกมัน
บ่เคย
ยังลงเรือบุก กำกล้องได้ตดเลยกับมีบาดน่ะ
ผมไปลงหั่นลงนี่ ลก
จะได้น่ะ เป็นได้ปิดคลิปเหรอ กินลงไปหน่อย ก็ต้องให้ก่อน
แล้วก็อันนี้ครับนี่
เริ่มละเริ่มละเนี่ย
นี่ ดู
ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
เพาะอะหยัง
ขอดูหน่อยเหรอ
เพาะอะหยังก็พื้นบนพออะ
ขอดูหน่อยเด้อ
เริ่มละเริ่มแสดงอาการละ
นี่เลยครับผม
เนี่ยคนเราจะรู้สึกตัวว่าแพ้ตอนไหนคือเนี่ยฮะ เอาปืนออกเนี่ย
<laughs> อันเนี้ยคือคุณแพ้แล้วครับ
นี่เขาแพ้ละ
โอ้ก็สองคนก็บุญสมครับยอมลงเลยไอ้โต่งก็กินมาได้เนาะ
ขนาดเอาตะเกียบไก่มาได้นะแพ้ละฮะ
เบาหน่อย
ปะการคลิปหน้าถ้าจะปะจะปะเวลาปะยัง24 ชั่วโมงบ๊ายบาย